ออมันน่ะ ตัวใหญ่ก็ใหญ่เนี่ยโอ้ปลานี้ใหญ่ปลานี้ใหญ่ตัวใหญ่อยู่ ของแท้ตัวไส้โลละ อ่า มันรุ่นน้ำพอใหญ่นี่เราเสียนมาจากทางบ้านใดก็บ่รู้แต่ว่าปลานิลตัวใหญ่ใหญ่พอโยยเบิ่งเนี่ย มาจากทางบ้านไหนคือมาเป็นน้ำมันนะแต่ เบิ่งเบิ่งครับในสี่ตัวแต่ว่าก็ใส่โลเอาเบิ่งเออมันน่ะ ใหญ่ก็ใหญ่เนี่ย นั่นน่ะ สวัสดีครับมันนี่ก็พบพญาเดงง่วงงามครับช่องเดชาอีสานพาเลาะมื้อนี้ก็พญาเดกับพามาเลาะครับ แก่ฮ้อนอย่างน้อยมื้อนี้แวะมาทางบ้านเหล่าจัน ตำบลแจดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามครับกะเซียนฟังกะสองร้อยคือเก่ากะ เซียนแพ้กะห้าร้อยครับ อายุปลานี่สี่ปีแล้วครับนี่พี่น้องกับมาลุ้นมาเชียร์น้ำกันว่าที่ได้หน่อยได้หลาย มีสะพานยาง พร้อมครับมีสะพานยางผ่านไปนี่แหละ เดี๋ยวไม่เดียวกันจะพานยางไปเลยครับมีสะพานยาง ชมพร้อมครับพี่น้องบ้านเหล่าจัน ปลาสี่ปีครับโอ้นปลาตัวใหญ่ครับคุณ บึ๊บคุณน่ะ ตัวน้อยตัวใหญ่ มันรุ่นมาเชียร์น้ำกันส่วนมากจะเป็นปลานิ้นครับก็จะเอายากแน่อย่างน้อย เพราะว่า เบิ่งเบิ่งยางไปเรื่อยๆ มีสะพานยางไปชมไปบรรยากาศดีๆครับคุณ พ่อใหญ่ได้หลายไหมพ่อใหญ่ ได้หลายวะน่ะ ได้ตัวแล้ว ท่านได้พอตัวเพิ่นคือว่าปลาตัวใหญ่ก็เถอะ นี่มันเนี่ย เชียนทางนี่ก็ได้หลายโลแล้วครับพุ่นน่ะ หุ่นจวด ไปรุ่นน้ำมันกำลังมุดเอาอยู่ครับเนี่ย ของแท้เลยเดี๋ยวนี้มุดน้ำแล้ว เอาละครับพี่มาเบิ้งรุ่นน้ำกัน อยู่ใต้สะพานนี่ เอาละครับนี่ครับอยู่ใต้สะพานนี่ละโอ้ยวันนี้อยู่ใต้สะพานนี่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายให้เบิ้ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เบิ้งเบิ้งวันน่ะมันรุ่นน้ำกันอยู่ใต้สะพานนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม คนละตัว
เบิ้งครับ
อยู่มุมเสาเลยนี่มันเกี่ยวเขาหาเสาดิ
ปาน เบิ้งเบิ้งเดี๋ยวแต่มารุ่นน้ำเพิ่นครับเดี๋ยว รอลูกรุ่นสักครู่ กำลังเอาอยู่ แม่นต่ำสะพานยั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 นเลย คน เอารุ่นไปเรื่อยๆครับ ของแท้ของแท้
ลูกเงี้ยเขาเงียบเสา
ทางนี้ของแท้นี่ของแท้กำลังเอาอยู่ โอ้มันน่ะ ปลาสี่ปีครับพี่น้อง ปลาสี่ปีปลาสี่ปี
อาชีพปีตัวทับเขาเพื่อนนะ
โอ้มันลูกมันลูกมัน เอาละครับ
เขาถอดไม่ออกเลย หยุดไหม
เอาละครับมาลุ้นน้ำกัน ลุ้นไปเรื่อยๆบรรยากาศดีๆฮะโอ้พี่ครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วได้ขึ้นมาแล้ว เออพ่นน่ะ ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ ของแท้ เออโอ้ คุ้มแล้วคุ้มแล้วได้ตัวละโลครับ มีแต่ใส่กิโลกันนะพี่น้อง จวดปื๊ดต่างแตกดีครับตีแนวหุ่นว่าไง เอาละครับพุ่นน่ะเอ้ยพุ่นน่ะ คุ้มแล้วคุ้มแล้ว เอาละละของแท้เลยตัวนี้ ของแท้ของแท้ ของแท้ครับของแท้
ปักเสาดีกว่าครับ
เอาละครับมาของแท้พุ่นน่ะเอ้ยตัวใหญ่ก็แท้พุ่นน่ะ
ยกปากได้ปะเราเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำ เอ้ยพุ่นนะคุ้มค่าขนาดพุ่นน่ะ เสียนมาจากทางบ้านไหนเนาะเนี่ย
แกดำครับแกดำ
โอ้มาแกดำนี่ครับเสียนแกดำนี่หมันนี่ครับ ของแท้ไปแล้วไปแล้วพุ่นน่ะ บอว่าจะได้ เบิ่งครับไปแล้ว เอาครับเอาครับมาลุ้นน้ำกัน จวด โอ้ปลาหยังครับปลาเบิกเตี๋ยปลาหยัง ปลาเยสก ไปครับไปเบิ่งปลาเยสก เอาครับ เอาล่ะเอ๊บเออของแท้หมานหมานหมาน เบิ่งครับตัวใหญ่ใหญ่ เอาละครับ ฮึบโอ้ เก่ากระซังแล้ว ปลากระโหตัวใหญ่ๆครับ โอ้นี่คุณแพ้วมันก็ตัวใหญ่ เบิ่งเบิ่ง ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่เบิ่งครับเออบ่น่ะ ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ ปลาอายุสี่ปีก็ตัวใหญ่ครับแต่ว่าหันห่างๆ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวเซียนมันสิยกเบิ่งหมันว่าหมันวันนี้ปลาอายุสี่ปีครับจ้างเล่นน้ำจักจักบาทก็ฟังอ่ะ สองร้อยได้เล่นน้ำอยู่สองร้อยอยู่ โอ้ย ว่านแหก็แตกดีดีเซียนมัน เอาครับมาลุ้นน้ำกันนี่มันได้หรอถึกโมงแล้ว เบิ่งเบิ่ง โอ้ใหญ่คุ้มค่าอยู่เนี่ย เดี๋ยว คนครับโอ้ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ตัวใหญ่ๆคนน่ะ ครับโอ้
ได้บักหลายเนี่ย
เอ อนู่นครับ มาจากบ้านไหนครับเนี่ย
บ้านเก้าน้อยหมดละ
บ้านเก้าน้อยเอ้ยตัวใหญ่ก็ใหญ่วนนู่นน่ะ
ได้อีกแล้ว
คนน่ะเออหมันนะแต่ว่า เด้เด้เด้เอ้ยหมันหักหมันแนวมันน่ะเออป่านนี้ตัวใหญ่ ผู้หมันกับหมันครับผู้ว่าหมันกับผู้หมัน
ตึกแหว่าแตกก็ได้
คุ้มค่าสองร้อย เนี่ยนี่หลีที่ผู้หมันกับหมันก็ว่าล่ะ
ผมไม่ได้จักตัว
รุ่นน้ำพญายนี่เราเสียนมาจากทางบ้านใดกับบ่รู้แต่ว่าปลานิลตัวใหญ่ใหญ่พอยอยเบิ่งเนี่ย มาจากทางบ้านไหนคือมาเป็นน้ำมันกันแต่ เมื่อเบิ่งครับในสี่ตัวแต่ว่าก็ใส่รั้วเบิ่งเออมันน่ะ ใหญ่กับใหญ่เนี่ย มันน่ะ ของแท้ของแท้ โอ้ครับเป็นไงน้องฝั่งทางเนี่ยหมานวะ บ่หมานเด้อ ฮะ โอ้ เออนี่ล่ะมันผู้หมานก็ได้ท้ายทั้งสิ้นล่ะ เบิ่งมันน่ะถุงใหญ่ใหญ่ยกให้เบิ่งนั่นน่ะ เออมันน่ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปยกให้เบิ่งแน่ตัวใหญ่ๆน่ะ เอาครับคนน่ะ โอ้เสียนไว้รุ่นมันได้เต็มเลย คนน่ะของแท้
ออกกล้องอยู่ได้ไหมดังตลอดเลยว่ะเขาได้พอแล้วออกมา
อืม อืมเอา คนน่ะ ครับมารุ่นฟังนี่โอ้ ตัวใหญ่ๆ คนน่ะ โอ้หมานหมานครับเนี่ย เสียนปูเสียนปลากับหมานอยู่ครับก็ผู้ได้ก็มีแต่มีแต่ปลาใหญ่ๆครับมันนี่อยู่บ้านเราจัน มันตามรอบขอบฟังไป ผู้หมานก็มีผู้บ่หมานก็มีครับมันเนี่ย แต่ว่าก็มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ป่านนี้อายุสี่ปี เอาครับพี่น้องมาเบิ่งของพ่อใหญ่นี่พุ่นน่ะโอ้ยหมานกันตัวนี้แม่หมานหมานครับ เนี่ยตัวใหญ่แขนใหญ่ สุดยอดสุดยอด มาเบิ่งเซียน เซียนจากบลบือครับนี่เซียนจากบลบือ เอายกโชว์บาทนั่นเนาะว่าอยากโชว์พุ่นน่ะ
ปลาสี่ตัวห้าตัว
พุ่น
ปลาห้าตัว
พุ่นปลาหาตัวหมานอยู่ดอก มาตั้งแต่บลบือพุ่นไหมเอาเบิ่งน้ำนี่เซียนจากบลบือกัน พุ่นน่ะปลาตัวใหญ่
มันได้เอาตัวนี้ออก
ฮะ
กระทบคุย
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิ่งเลยไหมเนาะ เอาเตือก่อน เบิ่งครับโอ้สุดยอดตัวน้อยเจ้ใช้ตัวใหญ่วันเนี่ย
นี่ตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาขึ้นมาฟังได้วะเนี่ย โอ้เดี๋ยวมาเบิ่งมันตัวใหญ่ๆ คลิปนี้พระเด็กก็ได้พามาชมบรรยากาศลงปูลงปลากับบ้านเราจัน ตำบล แก่ดำอำเภอแก่ดำครับวันนี้ก็เซียนปูเซียนปลาก็ได้หลายเติบคน บรรยากาศดีๆฮ้อนๆเขาก็มาเล่นน้ำจ้างเล่นน้ำครับแพ้สี่ร้อย เซียนฟังสองร้อยครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พระเด็กเนี่ยเป็นกำลังใจคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ เอาครับมาเบิ่งถุงนี้ เจ้าของคนมาอยู่ดอกเดี๋ยวถือวิสาสายกเบิ่งก่อนเบิ่งเบิ่ง เออเบิ่งปลานิ้นใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆหมดน่ะ คุ้มค่าครับตรงนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ แม่นอยู่ ตัวใหญ่อีหลีปลานิ้นน่ะ